สวัสดีครับ ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับโซนสามร้อยนะ วันนี้เรามาอยู่มุมของศูนย์เจ็ดอีกแล้ว แต่แน่นอนครับปกติเราไม่ได้อยู่ในกล้องตีหมวกเพราะหมวกผมอยู่นี่ เพราะฉะนั้นเรามาร้านนี้ครับ ไม่เอาไม่เห็นชื่อ อะไรวะ นี่ครับ มันคือร้าน เอ พี เอ็น Motorbike ฮะ วันนี้เราจะมาดูรถอีกแล้วนะฮะ ซึ่งรถนี้เป็นรถของเพื่อนผมเองนะ ซึ่งวางมาจำเรียบร้อยแล้วฮะ อาจจะเป็นคันนี้ก็ได้นะ ถุยไม่ใช่ฮะ เพื่อนผม คนที่ขับ CBR ห้าร้อย อ่ะเหมือนเขาไม่พอฮะไม่พอไม่พอไม่พอมือ เขาเลยอยากเปลี่ยนรถให้เป็นสี่สูบ แน่นอนครับเป็นพวกหกห้าศูนย์แต่ไม่ใช่พวกตระกูล R นะ เพราะว่ามันเกินงบเกินไป เขาเลย อยากได้แบบตามงบตาม budget นะฮะ ก็คือเขาจะเอา CBR ห้าร้อย gen ใหม่ไป turn ก็คือ gen แบบนี้ฮะ แต่เป็นดิสคู่ นี่รถเพื่อนผมสีนี้เลย แต่เป็นดิสคู่ เขาจะเอาไป turn นะ สุดท้ายเขาก็รับ turn ฮะ turn ไปราคา แปดหมื่นกว่าบาท ซึ่ง turn ฮะ นี่แล้วผมทรงทรงแบบนี้เลย นี่ทรงแบบนี้เลย นี่ ก็คือแบบนี้เลยฮะ เพื่อนผมปียี่สิบเอ็ดที่อยู่ในคลิป CBR ห้าร้อย ที่ผมลองขับมานะฮะ ก็แบบนี้ นี่คือ ศูนย์เจ็ด นะฮะ แซด แปดร้อย แล้วรถที่ผมเพื่อนผม turn มาก็คือเป็นคันนี้นะฮะ นี่ เป็น CBR หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพัน สิบสามจุดสิบห้า นะ ก็นะฮะ เพื่อนผมเบื่อสองสูบอะเสียงไม่ค่อยเพราะรถรถไม่ค่อยแรง เขาก็เลยอยากอัพ cc มา นี่คนดู อัพแม่ง อัพกระโดดไปไกลเลยเนี่ย จาก ห้าร้อย มา หกห้าศูนย์ เนี่ย รถคันนี้วิ่งไป สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลนะ ก็ถือว่าพอรับได้ครับรถราคานี้ เขาขายอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน นะ และผมบอกเลยว่าคันนี้ของจัดเต็มจัดเลยนะฮะอันดับแรกฮะ มียาง ยาง Pirelli ด้วย ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่มาฮะ แล้วมีท่อ เอ อาร์ ด้วยนะฮะ ที่ผมชอบก็คือไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะคุณดูดิ นี่คุณดูดิ นี่ นี่เป็นวิบวับวิบวับเลยนะฮะ แล้วก็มีประเด็นหลักที่ผมชอบคันนี้ก็คือมี quickshifter ครับ เอ้ยมี quickshifter ให้ด้วยโคตรเฟี้ยวเลยฮะ แล้วก็มีโซ่ โซ่นี้ยังใช้ได้อยู่ข้างในของเดิม เหมือนเจ้าของเก่าเขาแต่งมาเยอะแล้วนะฮะ สติกเกอร์คันนี้เต็มคันเลยทรงซิ่งนะฮะ แล้วมาต่อนะฮะ ตะกี้กล้องตัดไปเพราะเมมหมดนะฮะ ร้านเนี้ยพี่เพื่อนผมอะแนะนำมานะฮะ แต่อยู่ค่อนข้างที่ไกลอยู่มีนบุรี โอเค ไปฮะไปชมรถกัน แต่ต่อจากตะกี้นะครับ พอดีกล้องตัดไปขอไปด้วยนะ แล้วก็ ครับของแต่งก็ตามนี้ครับ หลายคนคิดว่าคุ้มไหมฮะ มี quickshifter เรียบร้อย รถโหลดมาเรียบร้อยครับ แบบทรงพร้อมซิ่งฮะ นี่ของแต่งเพียบนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนผมมาช้ากว่านี้นะครับ แน่นอนนะสติกเกอร์พวกนี้จะไม่เหลือนะฮะ แต่เพื่อนผมมันชอบนะทรงสติกเกอร์แบบนี้ทรงซิ่งๆไง นี่ โอเคครับ นี่มีเกียร์โยงอะไรเรียบร้อยนะฮะ เกียร์แต่งของแต่งนะฮะแบบมี quickshifter ไม่ผมชอบมี quickshifter เนี่ย ชอบจัดเลยฮะ และท่อ เอ อาร์ นะฮะ อันนี้เออที่นี่เขารับประกันเครื่องยนต์นะฮะ หนึ่งพันโล โอเคเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ คุณดูฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงมันจะลั่นพอไหนขนาดไหน ว่าเสียงเครื่องเงียบอยู่นะ แต่ไม่อยากเบิ้ลเยอะครับข้างบ้านเขานอนแล้วครับ โอเคก็คือเบรกยังมีพร้อมโช้ค เหมือนจะยังไม่รั่วนะฮะอืม เหมือนโช้คยังไม่รั่วเลย แต่ที่เพื่อนผมจะเปลี่ยนนะคือไฟหน้านะฮะ อืมโอเค รอไฟหน้า เหมือนอะไรอ่ะ โช้คยังไม่รั่ว แต่ที่ผมจะเปลี่ยนก็คือไฟหน้านะเป็นตัว แอล อี ดี ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่านะฮะน่าใส่ได้แหละครับ ของแต่งเยอะนะฮะวันนี้โช้คก็ เหมือนจะซึมหน่อยนึงนะแต่ไม่รู้ซึมจริงว่า โอเคเบรกเครื่องเปลี่ยนโอเคครับ ได้ไปคุ้มเลยคันนี้ เสียดายนะไม่มีคลิปขี่เพราะเพื่อนผมอยู่หาดใหญ่อะเดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะฮะก็คือลองขับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ cbr หกห้าศูนย์ เออ ลองขับดูว่าเป็นไง feeling รอเดือนเมษาครับผมกลับไปฮะ โอเค คลิปไม่มีอะไรแล้วครับนี่ศูนย์เจ็ด เจน หนึ่ง โคตรสวยอะคุณดูดิ ครับ เจนหนึ่งไฟเป็นแบบนี้นะ อ้วนๆนะ Z แปดร้อยฮะ ส่วนอันนั้นก็เก่าอยู่คนเดียวเลยฮะ นี่โอเคครับไป ไม่มีแล้วคลิปนี้ถ่ายคำๆนะว่า เพื่อนผมได้รถใหม่เรียบร้อยแล้ว ซี บี หกศูนย์ อาร์ เอฟ ผมไปบัฟมันเยอะเกินไปฮะว่าห้าร้อยกากฮะ เสียงเงียบๆไม่แรงฮะ โอเคไป ตัดต่อเออผมลืมบอกครับรถคันนี้โหลดด้วย อืมโหลดมาหน่อยนึงฮะ มีปั๊มเบรกอะไรเรียบร้อยนะฮะ โอเคมือคลัตช์ก็ ค่อนข้างได้แข็งหน่อยนึงไง <laughs> โอเคครับไป